อ่าวันนี้จะมารีวิวการติดตั้งฟิล์มนะครับ นี่นะครับขั้นตอนแรกก็คือ ทำการตัดแบบ ทำการตัดฟิล์มแล้วก็ตัดแบบนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ นี่ครับ แล้วก็จะตัดแบบฟิล์มก่อน อันนี้จะเป็นช่างผู้ชำนาญงานนะครับ พอตัดแบบเสร็จเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คืออ่าทำความสะอาดกระจกนะครับ ทำความสะอาดกระจกก่อนติดฟิล์มนะครับ หลังจากที่ตัดแบบเสร็จ ขั้นตอนต่อมาก็คือทำความสะอาดกระจก คันนี้จะเป็น Xpander ติดเสร็จแล้วก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เป็นรถที่ติดเสร็จแล้ว นี่เป็นรถที่ติดเสร็จแล้วนะครับ เป็นรถที่ติดฟิล์มแล้ว ประมาณนี้